เอากราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม พบกับผมต๊อดศักดิ์ตักซอดครับพี่น้อง มามอบความม่วนความซื่นนะครับ ให้กับพี่กับน้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อพี่น้องครับผม เอาหยับเข้ามานะครับ ฟังต๊อดศักดิ์ร้องเพลงมื้อนี้นะครับผม กล่อมพี่กล่อมน้องนะครับ ในบรรยากาศฝนตกๆ นะครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดร้องบ่ไพเราะบ่เข้าหูผู้ใดนะครับผม สบายดีบ่น้อ บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งดน เดี๋ยวนี้มีคนคอยดูแลแล้วไป แต่งงานละบ่ มีหรือยังคนที่ถูกใจ ซุมื้อนี้บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งดน เดี๋ยวนี้มีคนคอยดูแลแล้วไป แต่งงานละบ่ มีหรือยังคนที่ถูกใจ ซุมื้อนี้อยู่กินนำไผ ถามไถ่ด้วยความคึดฮอด บ่ได้พ้อหน้ากัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทางเจ้า มีแล้วบ่คนนอนกอด อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด คึดฮอดตลอด ตอนเผยพอดฮักสองเฮา คันแม่นเจ้าแต่งงาน ป่านนี้คือสิมานท้องใหญ่ ฝากแน่เด้อ ฝากให้ ใส่ชื่อลูกว่าบักตาเมา อย่าให้ผัวเจ้าฮู้ ในนามของผู้บ่าวเก่า คันเป็นคือจั่งว่า อ้ายนี้ก็ดีใจนำ เอ้า ไปแล้ว เพลงไปแล้ว <laughs> เอาละพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม 2 นาทีกว่านะครับ หรือสิเอาต่ออยู่บ่ฮะ มันร้องบ่ได้นะฮะ บางจังหวะมันเนาะ เอา เดี๋ยว ถ้าจังหวะขึ้นใหม่ก่อน อยู่โน ลืมอ้ายละบ่ก่อนค่ำ ยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้บ่ เอาละครับผม ความม่วนความซื่นนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ต๊อดศักดิ์คนนี้นะครับผม หาแนวแซ่บๆ มากินนำกันครับพี่น้อง คันแม่นเจ้าแต่งงาน ป่านนี้คือสิมานท้องใหญ่ ฝากแน่เด้อ ฝากให้ ใส่ชื่อลูกว่าบักตาเมา อย่าให้ผัวเจ้าฮู้ ในนามของผู้บ่าวเก่า คันเป็นคือจั่งเว้า อ้ายนี้ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเอ๋ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้าอำลำอำลำ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ลืมอ้ายแล้วบ่ก่อนค่ำ ยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้บ่ เอานะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม บ่ม่วนดอก ผมฮู้อยู่มันบ่ม่วนดอกพี่น้อง แต่ว่ามันกับ